สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง
เช็คหนึ่งสอง
บรรยากาศหลังเวทีนะครับ ใกล้สิฮอดเวลาทำการแสดงแล้วนะครับ กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ ทีมงานของเรา ทีมแดนซ์ของเรานะครับ กำลังเตรียมความพร้อม
ท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสคณะสงฆ์ทุกรูปครับ
กระบะหัวขน
กราบสวัสดีครับพี่น้อง
พร้อมเรียบร้อยแล้วครับ
พี่น้องชาวอำเภอกันทรวิชัย พี่น้องชาวอำเภอเมืองมหาสารคาม และแฟนเพลงพี่น้องไกลๆ
ตอนนี้ทางพ่อยุทธก็กำลังสิเอิ้นคณะกรรมการเข้ามาเปิดการเปิดงานนะครับ
มาร่วมบุญร่วมงานวันนี้ ณ สถานที่แห่งนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแล้วนะครับที่ทีมงานจะเปิดทำการแสดงนะครับ ในช่วงนี้ก็อนุญาตกราบเรียนเชิญไปยังคุณพ่อคุณชัย
เบอร์ 1 เบอร์ 2
คณะกรรมการวัดชัยชุมพลบ้านขามเรียง คุณพ่อกำนันสมพร ลำเภาครับ กำนันตำบลขามเรียง คุณพ่อผู้ใหญ่คุณนิรัตน์ ชุ่มอภัยครับ ผู้ใหญ่แฝงบ้านขามเรียงหมู่ที่ 15 ผู้ใหญ่กมล ธนสารโภคิน ผู้ใหญ่ไก่ครับ บ้านขามเรียงหมู่ที่ 20 นะครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบนมัสการไปยังท่านพระครูพุทธิสารพิทยากรครับ เจ้าอาวาสวัดชุมพลบ้านขามเรียง วัดไทยชุมพลบ้านขามเรียงนะครับ และพระมหาสุเมธ สุเมโธครับ รองเจ้าอาวาสวัดไทยชุมพลบ้านขามเรียงนะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงรอทางท่านเจ้าภาพ ทางคณะกรรมการครับขึ้นสู่
สวยมากเลยค่ะ เตรียมความพร้อม เอาสู้ๆ
ที่บริหารงานผู้เชี่ยวชาญ ร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร เกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สวยมากเลย พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
ผสมสารสกัดจากโสม
คุณยายสายสมร
และรวมข้าวสุกได้
แล้วคือบอกตาขี้เป็ดสวยแถว
แอควิวเป็นตาแสบ
ป๊าดเบิ่ง
อีสานบ้านเฮาบอกเดียวในโลก
ไม่ยืนนะแม่
กับแอควิว
บอกตาขี้เป็ดสวยแฮง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนที่จะถึงเวลาครับ พี่น้องหันไปทางด้านหลัง
เตรียมความพร้อม
ทุกๆวันทุกที่ก็ไปไหนไปด้วยกัน
มันหมานเด้อมื้อนี้มันหมานเด้อ
โสมโอทีครับ ฟรีคนละหนึ่งขวด สำหรับพี่น้องที่เข้าสู่ด้านในนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่อยู่ในบริเวณงานนะครับ เราแจกให้กับฟรี และยังเป็นงานเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
มารอบนี้ขึ้นหน้าแล้วพี่น้อง
ครับที่
น้องโชคหน่วย 2
โชคสองเลย โอ้ย โชคหน่วย 2
เออ โชคหน่วย 2
ของเราก็คือ
กำลังเน็กหน้า
กำลังแต่งหน้า
คิ้วโก่งดังคันศร
เจ้าภาพจะขึ้นเปิดงานแล้วเพิ่งเขียนคิ้วเสร็จ
เออ เจ้าภาพกำลังจะขึ้นเปิดงาน กำลังขึ้นคิ้ว
นะครับ เส้นสีแดงครับ
เฮ้ย ตุ๊กตาบาร์บี้
ที่เขียนว่าเครื่องดื่มโส
สวยมากเลย น่ารักมากเลย
นะครับ ฟรีคนละ 1 ขวดนะครับ หมดแล้วหมดเลยครับ แจกวันละ 1,000 ขวดเท่านั้นนะครับ เดินไปรับได้เลยครับช่วงนี้ครับ
บรรยากาศ
หลายท่านอาจจะบ่ฮู้ว่าเครื่องดื่มโสมคือหยัง เครื่องดื่มโสมเป็นเครื่องดื่มชูกำลังครับ เป็นเครื่องดื่ม
นี่หน้าแล้วๆ ครับพี่น้อง มาบางนึงอะนอนอยู่ ปัจจุบันมาบางนึงคือนอนอยู่ในอู่อยู่เด้ มารอบนี้ขึ้นหน้าแล้ว
หน้าแล้ว เพราะว่าโจทย์เฮาบ่ได้ยากปานใดนะ เฮาบ่ได้แต่งหยังหลาย เพราะว่าเฮาสวยอยู่แล้ว
สอนผู้เพิ่นโจทย์บ่ยากเนาะ ผู้โจทย์ยากก็สิเต้นตั้งแต่ 5 โมงเด้
แม่น มันแล้วแต่คนนำ เพราะว่าเฮาบ่ฟ้าว เพราะว่าโจทย์เฮาบ่ค่อยยากอะนะค่ะ ดังเฮาก็บ่ได้ไล่ เพราะว่าเฮามีดังอยู่แล้ว
เพราะดัง ดังแท้เนาะ
แม่น
บ่แม่นดังเทียม นี่
เขียนคิ้วซื่อๆ คิ้วก็บ่ได้หยังหลาย ปัดเอาซื่อๆ เป็นเส้นเป็นเส้นอยู่เนี่ย
คันดังปลอมมันสิเป็นแบบนี้ นี่ น้องส้มพี่น้อง น้องส้ม บ่ส้มแต่ซื่อเด้อพี่น้อง กินกับส้มนะ
มักบูลลี่ บัดหัวโปกว่าซั่น เว้านำเขาดีดี
อิหยังเกาะ
บัดหัวโปกเว้านำเขาดีดี บัดผมยาวว่าซั่น แกงว่าซั่น
สิบอกว่าหัวโปกบ่มีประโยชน์ปานหน้าอิหยังเนาะ นั่นไปสิงเขาบัดนี้ ไปสิงเขา จัดการ นี่อ่ะ
ทางคณะกรรมการผู้จัดการเท่านั้นนะครับ นำโดยท่านประธานก็ได้เชิญหลังเวทีได้เลยตอนนี้นะครับ เพื่อที่
แล้วแล้ว บัดนี้มารอบนี้ บางนึงยังแต่งหน้าอยู่เลย มาบัดนี้เลย สวยหวาน สวยแฮงเนาะ
ปวดหัวพี่น้องค่ะ
งาม
ปวดหัวข้างหนึ่ง
แดนหญิงแท้เนี่ยครับพี่น้อง แดนหญิงจริงทีมเพชรของเรา สวยนะครับ กินมันหมานเฮงๆ ในมื้อแลง แบงค์ 20 เก่าๆ ดีขึ้นมาก็ได้ดอก คิดว่าก็ได้ มื้อใดก็ได้ เอาสู้ๆ ใส่สูท เตรียมความพร้อม จ้า
เข้าสู่ภายในครับ มาม่วนมาซื่นนำกันนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ รับเครื่องดื่มฟรีกับเครื่องดื่มโสมโปรตีน
น้องหลงพี่น้อง กำลังแต่งองค์ทรงเครื่อง
น้องขาดเบิด
สวยแล้ววันนี้ เพราะว่าทาปากสีแดงว่าทา ติดไปไฟดับอะ ก็อยู่แบบมืดๆ แต่งหน้าอาศัยไฟผู้อื่นเอาแม่นบ่
เดี๋ยวกูมีหลอดไฟอยู่ดิ มึงเอาบ่ เอาไปใส่ก่อน
เออ มีหลอดไฟอยู่ก็บ่ให้เขาเจ้ามาใส่ก่อนเด้ จะว่าเขาแต่งหน้าจนแล้ว
จะเป็นที่หัวหรือเป็น
เออ
จะเป็นที่หัวหรือเป็นที่
การซีนหายเนาะ
และประชาสัมพันธ์ไปยัง
ก็สิกองสวยพุ้นเนาะ อยู่ทางข้างครับแม่ ทางข้างกันลำโพงแม่ ย่างขึ้นไปเลยครับ กำลังเตรียมความพร้อมเด้อครับพี่น้อง แต่ละคนฟ้าวฟั่งอย่างใหญ่ เตรียมความพร้อมในการแสดงนะครับ ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งกำลังเดินทางมาครับพี่น้อง ฮอดไสแล้วบุ ใกล้ฮอดไปเนาะลูกสาวข้อย มาจอบลูกสาวครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋ง ฮอดไสแล้วบุ นี่หยังไปเข้าห้องน้ำมาติ
เข้าห้องน้ำครับ ท้องเสีย
เออ ท้องเสียนำหาเห็นไป
เอ้า นั่นแหละ ทางไหนล่ะ
ตอนนี้กำลังสิเปิดการเปิดงาน สวยมาก
หลงทางหลงสดกันนะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ ให้กับทางคณะกรรมการผู้จัดงานอีกครั้งหนึ่งครับ
ตอนนี้กำลังกล่าวเปิดการเปิดงานนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้นะครับ หนึ่งแชร์แทนหนึ่งกำลังใจ หนึ่งไลค์แทนหนึ่งกำลังใจนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นำด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ